ครับสวัสดีครับผมซุ้ม ส.สุริยันสายดำจกครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อที่ผมได้เฮ็ดลูกไว้ครับ แต่ลูก เฮ็ดไว้อยู่สองสามแม่ครับแต่ยังเปิดแบงบ่ได้ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาต ทางช่อง YouTube ด้วยครับเด้อ ถ่ายไกลผ่านช่องเพิ่นครับนี่ครับ เอฟ ซี พี่น้อง ที่ติดตามผมอยู่นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ ครับผมตัวนี้สิเป็นลูกไก่ทองครับ ของไอ้ พี่คมพิษสุรินทร์ฟาร์มครับขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นได้เด้อครับเด้อนี่ครับ เป็นลูกไก่ทองครับ นี่ครับ ลูกเพิ่นอาจสิได้เปิดประมาณอีก เดือนหน้าครับ ครับผมนี่ครับ เป็นสีดูครับผมเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ครับ นี่ครับ สั่งจองลูกก็โทรมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์ไว้ ท้ายคลิปนี้แหละครับนี่ครับ ผมก็เอามาใส่แม่หลักๆอยู่ในซุ้มของผมนี่แหละครับนี่ครับ รูปรอครับฉายาเพิ่น ตะวันฉายครับ นี่ครับใครอยากได้ลูกตะวันฉายก็ สอบถามมาได้ครับ ประมาณอีกเดือนหน้าสิมีลูก เปิดแบงค์ครับผม ครับ จังใดก็ฝาก ติดตามช่องนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ช่วงนี้บ่มีลูกไก่ครับ อัปเดตพ่อพันธุ์ให้เบิ่ง ไปก่อนแล้วครับเนาะ ครับผม ครับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ